อีกหนึ่งเพลงโอเค อะไรครับเนี่ยแม่ฟักทอง ชีวิตนี้ไม่เคยมีใครฟักทองใหญ่ขนาดนี้ นะ ขอบพระคุณมากครับแม่ไหน นี่ไงเจ๊เดินสี่แยกอะ ที่ให้เนี่ยหอยอบกรอบอะ อร่อยอร่อยหมดนะมา ขอบคุณครับ ฟักทองฟักเงินฟักทองขอบคุณครับโอ้โหหนักใช้เล่น อีกลูกนึงเหรอครับโอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวเก็บตังค์ยังทำสวนได้เลยเนี่ย ขอบคุณมากครับ ให้ตังค์ด้วยนะขอบคุณครับจ๋า หวย131ที่นั่นไปเกณฑ์ทหารนะถูกไหม เต็มเต็มเลยนะ เต็มเลย ออก200ใกล้เคียงใกล้เคียง เจ๊โดนเต็มเลยสิโดนสิ500นะเรียบร้อย งวดหน้าเอาใหม่ เอาใหม่นะ หาเลขมาให้ใหม่นะ พร้อมโดนไหมล่ะ พี่ซื้อหวยปะเนี่ยเอาไม่เกี่ยว ตรงนี้พี่ โอเค นี่ ยิ้มสิยิ้มมันหวานดิ เอาละเอาละเอาละมาเพลงเร็วเพลงเร็วสุดเพลงสุดท้ายนะฮะรักคุณยิ่งกว่าใครโอ้แดนเซอร์แดนเซอร์ ขอบคุณครับ อาจารย์ ไหน เจ๊เล็กอยู่ไหนเจ๊เล็กเจ๊เล็ก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจปั้มเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ โอ้โหเหมาเลยมั้งเนี่ย ขอบคุณครับ รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจเต้นผิวเลยแต่ลูกปิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใครปิดตาก็ได้จะ ติดตามคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ถ้าผมเฝ้าบนบานทำบุญครอบครัวคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรักปากความรักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ไปคนละฝั่งเลย รักแต่คุณนะรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ เอารักคุณนะจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานบุญครอบครัวคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรักปากความรักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใคร เอารักคุณน่าจะยิ่งกว่าใคร รักคุณกลับมาให้ยิ่งกว่าใครพอแล้วรักคุณยิ่งกว่าใคร ขอบคุณครับผม มานี่ มาล่วงหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป เสร็จนี้เราก็เดินหนามหลวงต่อนะ พร้อมเลย ขออนุญาต เคลียร์จดหมายที่ล้นตู้เหลือเกินนะครับวันนี้ นะครับขอบคุณครับแม่ แม่คนละครึ่ง มา โอเค ขอบคุณครับ ไปดูไรอันไหม ดูไหมดูไหมดูนะคนไหนไรอัน คนนี้ป่ะ ใช่ไหม แล้วคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร เม่ อ๋อ หน้าตาดี นะ ไม่เหมือนไม่เหมือน นะครับ ไม่เหมือนนะไม่เหมือน ใส่แว่นคล้ายกันใส่แว่นคล้ายกันขอบคุณครับโอ้ชุดเครื่องนอนเหรอครับแม่ขอบคุณครับแม่อ๋อ ครับโอเคพอดีเลยวันนี้ว่าจะหนีออกจากบ้านพอดีเลย ขอบคุณครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวว่าจะนอนสักครึ่งชั่วโมงนะพักไปทีก่อน รับรางวัล มาซ้ายหน่อย หายปวดแล้วสิแม่ หายแล้วนะโอ้โห ดาวไม่เบิ่งอย่าเซกินเบียร์อีกแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ กินเบียร์เปล่า ไม่ค่อยแข็งแรงนะ เดี๋ยวเลย20แล้วกินเบียร์อีกทีนึงโอเคอย่ามือสั่นสิโอ้โหเดี๋ยวต้องฉีดอินซูลินแล้วครับ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นๆเลยครับใช่ครับยังเป็นๆอยู่ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เป็นๆอยู่ฉีดฟอร์มาลีนมาแล้ว ครับ ช่องไรอันตลอดเลยขอบคุณมากนะ ไม่หมดหนี้นะขอบคุณมากครับใช่มีช่องครับมีช่อง ขอบคุณครับ ตังอันนี้ค่าอะไรเดี๋ยวแม่ลืมแล้ว เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ดาวไม่เบิ่งใช่ใช่ทวงได้แม่ดูโอ้โหมัวแต่คุยอยู่ติดคุย โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ยอะไรนะแม่หนักจังใช่ทองคำป่ะ แตงโม เอาละวันนี้ครบเลยแตงโมลำไยมะม่วงฟักทอง แล้วลูกชุบอีกมาครับโอ้ย ว่าแล้วช่วงนี้ตาเบอร์เบาหวานขึ้นตาโอเคขอบคุณครับ อันนี้ของหนูคืออะไรอ๋อคือเงินนะครับขอบคุณมากครับ ดาวมีไม่เบิ่งแล้วแม่นะแต่เอาจับมือครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับแม่ แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันไอจังได้กอดยามพุทธอได้แต่ลอยออกได้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น แม่ว่าหนูเหนื่อยไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เต็มที่นะแม่นะเพราะว่าแม่ให้แบงค์เทามาก็เต็มที่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่ แล้วแต่อารมณ์ ครับ ขออะไรนะ รบกวนนะครับ เข้ามาใกล้ๆพูดชัดๆ ขอบพระคุณมากครับ อ๋อขอบคุณมากครับแต่คงไม่ประกวดแล้วล่ะครับชีวิตนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคำอวยพรด้วย นะเขาอวยพรว่าขอให้ได้เป็นแชมป์อีกเยอะๆนะครับ นี่ยังดราม่าไม่พออีกเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอสรอรัก อ๋อขอ ในหัวไม่แต่เพลงอยู่ตอนนี้ โอเคครับพี่ฟ้าอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวขอ5 นาทีในการเคลียร์จดหมายนะครับพี่ฟ้าฝากนิดนึงนะ อันนี้ปิดรับเพลงแล้วนะแม่นะปิดรับแล้วนะ เพลงเรื่องหมดแล้วจ้ะ จับมือด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ใบแรกมาก่อนเลยพบรับปากน้ำโพหรือเข็นรักจากเจ้าพระยาขอบคุณครับ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล พอ เพราะว่าเยอะมาก หนูแม่มีข่าวดีจะบอกนะวันนี้ยิ้มสวยๆทำงานให้มีความสุข เก็บกลับไปอ่านที่บ้านโอเค เขียนเก็บกลับไปอ่านที่บ้านแต่ว่าถ้าโอเคขอเพลงท่าฉลอม โอเคโอเค ท่าฉลอมท่าฉลอมพี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมผู้รักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหา ปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคุณยากรับของฝากจากพี่ได้ ไหม อุ้ยฟองอะไรเนี่ย ฟองสบู่ อ๋อนี่เขาบอกว่าขอเป็นสุดท้ายแล้วกันนะ ไบเกอร์ราชบุรีตชดขอร้องตชดย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล อ๋อ มาลัยชยา มาลัยชยามาลัยชยา พวงนี้ แฟนคล องให้ และพอครับ ขอจองในใจ โอ้ย ใจน้อใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ส่วนขยี้ใจ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายมาสตรีมือสองส่งเขาพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พอแล้วครับจารย์ พี่หน่อยอยากฟังเพลงเลิกแล้วต่อกันแต่ ให้พี่นุกเป็นคนขอค่ะ เลิกแล้วต่อกันจำไม่ค่อยได้ขอเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะ ใบนี้ ขอเพลงครับหัวพ่อสื่อขอให้เหมือนเดิมขอบคุณนะครับให้เพลงหนึ่งนะแม่นะขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนช่วยรัก ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้พอนะครับ แม่แวว ไม่ยอมตัดใจ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยิ่งยื้อเธอไว้อย่างนั้น นี่ร้องแบบขัดฟิล คิดถึงกรณิกา พอขอเพลง อ๋อคิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที พอแล้ว แดนเซอร์รอแป๊บนึงนะ เราใจฟ้า มาเพิ่มนะต่อคิวนะแม่นะ น้องอ้อยอ๋อไม่อ้อยไม่อ้อยท่านบนคนดีโปรดแต่ดวงใจโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดทอนหรือไทย สัญญาเมื่อสายันกินยาผิดซองอกหักจากคาเฟ่ไอ้หนุ่มตังเกสอนพระรามพอหรือยังวอนดีเจแม่เขียนมา7เพลงร้องแค่เพลงเดียวก็ได้ลูกแม่เล็กบ้านแถว สัญญาเมื่อสายันจากปากช่องมา เจ้าลืมคนไหนสัญญาโส ระเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกลกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า ใบสุดท้ายของไบเกอร์ราชลีนะ ขอบคุณมากครับใจป้าไม่เกินให้ไข่ยังให้ตังค์อีกขอบคุณครับ วันนี้ตามมาดูไรอันอีกแล้วครั้งนี้ ไม่ไกลมากขี่มอไซค์ไปกลับแค่130 โลเอง ก็จะตามเท่าที่2ล้อนี้จะตามไปได้นะคืนนี้ขอเพลงคีรีบูนบินและขอเพลงเรือนแพท่อนสุดท้ายท่อนจบ นี่คนนี้อาจจะคนอาจจะเห็นบ่อยแล้วนะ นะ ไม่ต้องก้มนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คีรีบูนบิน โบบินไปแล้วหรือคีรีบูน อาดูลอาลัยหัวใจพะวง อะไรต่อนะ โอคีรีบูนบินลงจบเลยเหรอนครนมแล้วคงรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวว่าชั่วช้ำ เดินแพท่อนสุดท้ายอ๋อ หิวหรืออิ่ม หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ ให้เอื้อนได้ไหม โอ้ไม่เอาเขาไม่เอาเอื้อนเขาเอาปกติโอ้ สวรรค์ ใน เรือน ขอบคุณมากครับ อ่ะ